ไม่ต้องยอนนะามเหรอมองจยอนอยจีนงคน้หลัแล้วัก่ล้ว้างก้องกว้างาเคื่อไหวจ็นวันนี้นะคะขอมูฟหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเฮพร้อมกันแล้วก็บกมือไปายนะคะมาเลยนี่ตกล้องถึงเย็นเลยเอาไม่เข้ารับมานึขอสุดเสียงตักลัดป่านะฮะ เราจะเสียงเฮนะครับเราไม่คืนขอมานะครับพอเฮเสร็จเดี๋ยวตอนนี้จะโอเคเสร็จแล้วต้อหนึ่งสเย้เนะครับไปเล้วต้อแพนนะครับ1 2่อเย้สย่อยอโอไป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  เดี๋ยวขอพัพนิ่งด้วยพี่ับนิ่เคย้อมกันนะคะครับเอาเซลฟี่นิ่งดี๋ยวพี่ต้องไหนยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไหมฮะเดี๋ยวถ่ายพัพนิ่งเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมขอสเก็ตภาพด้วยนะครับผมะางรูปไปิวต่อไปคิเดี๋ยวเราจะไปกัลิงนะคะพูัวผูนี้จะเล่นทั้งหมด24ใครเป็นลิงอะจะลิงลิงครับเรานคนตลกเขาเลย ไปส่งกันที่น,นู่นนะคะโบกมือบายบายกันนะคะอคอขอให้โชคดีแลบบนี้ย่นอะไกวินนะคะเรือเรนังง่งรถไปเลยทำไมเราน่ารักกันคนที่คนที่จะเล่นสลิงรถตลอดอยู่แล้วนะคะ <m ul ky> ต้องไม่เป็นจุดสั่นนะคะ <m ul ky> ่ะใครเป็นคนเล่นสลิงบ้างคะม <m ul ky> าเล่นสลิงครับเนสลิครับเล่นสลิงครับเล่นครับผมเยอะเยอะดิสลิงขาดนะครับ้าบอสี่เซตก็ไม่อยู่ สลิงขัดไม่ใช่ไปกินก<า>ัน เฮ้ยไม่ถ่ายรูปคู่ชนาทีกับสารัดเลยอ่ะเอาคนสวยสุดอยู่ตรงกลางวันนี้สดเป็นสามทีมากเลยเนี่ยเป็นสาม G เดี๋ยวฝากถือเฮ้ยฝากถือฝากถืออ๋อสาม G แรงแรนอนของดีต้องใช้แล้วแหละต้องใช้แล้วล่ะขอามาดิกล้อง ไม่ใช่พี่กล้องมาดูไม่พี่กล้องมาถ่ายรูปพี่กล้องเอาไม่ไม่พี่โตไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกใช่พี่เกาะกล้องไม่เอาพี่มาถ่ายรูปวะไอพี่ก๊อฟก๊อฟไม่เอาก๊อฟมาก๊อฟก๊อฟก๊อฟไปอยู่นั่นแหละอ่ะเราเราถ่ายเพราะเราก็ได้เขาเล่นคนนิดนึงอ่าไปก็ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปก๊อฟเสร็จแล้วป่ะสวยใช่นะสวยจ้ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก๊อปไปไหนไปไปเอาพี่แบบผอนไม่สบายพี่สวยสุดแน่นอนสวยเนี่ยเดี๋ยวไปไหนบางให้เดี๋ยวบางดีใจดีมากอ๋อหนึ่งสรบางให้พนี่ยนคนเมาเลสายสาย่อไปเลยสายย่อสายห้องลิกทัอันทช่ไปท่อบอล เดี๋ยวเราจะไปคกรับกร่นนนะครับตอนนี้เราูเราูกันไปครับับปครครรถเรารับัมา,มา โอ้ยไม่ถ่ายรูปคู่ชนาทีกับสารลัดเลยอ่ะเอาคนสวยสุดอยู่ตรงกลางอันนี้สดเป็นสามทีมากเลยเนี่ยเป็นสามสีเดี๋ยวปักถือเฮ้ยปักถือปักถือโอ้สาม G แรงอโอเคเดี๋ยวคนพี่เดี๋ยวเราจะไปิ่อน ครับเดี๋ยวพี่ต้องไหนยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไหมฮะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมขอสเก็ตภาพด้วยนะครับผมต้องรับูปไปโครปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสลิงนะคะผู้จ้องกิจจะเล่นทั้งหมดยีบสี่ใครเป็นสลิงอะผู้สลิงสลิงครับแต่ผตลบเล่นอยากให้ทุกคนนะคะไปส่งโอเคแม่ไหโอเคค่ะพี่แมมพี่บ๊อบบี้เชิญเข้าข้างในค่ะ เอาเสียงเฮนะครับเราไม่คืนของามานะครับพอเฮเสร็จเดี๋ยวตอนนี้จะเอเฮเสรยจอีหนึ่งสองสามยี่สิบนะครับไปที่ครับไปทครับยใส่ย่อใส่ย่อโอเคไปไปไปไม่ได้ไม่ได้ ยกก็อกชีนต <câ per> like ้องย่อนนะจีนองคนข้างหลังลยวองกวางควางภาพเคลื่อนไหวจะเป็นตัวนี้นะคะขอรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเทพร้อมกันแล้วก็บอกมือบายๆนะคะมาเลยเปดก้องถึงเย็นเลยไม่เข้าขอสุดเสียงตากลัดป่านะฮะ5 4า2 1 ขอให้โชคดีถ้าหลังจาีนย่งเพวนะคะงไปเลยทำไมเราน่ารักเลยคนที่คนที่จะเล่นสลิงรถตปอออยู่แล้วนะคะาต้องไปเซเล็สนานะคะใครคนเล่นสลิงบ้างคะมาต่นสลิงครับครเล่นสลิงครับนี่ครับผมาบอสี่เซ็กตอไม่อยู่